วันนี้สาอยู่กับน้อง Copen นะคะ สุดน่ารักเห็นภายนอกน้องไปแล้ว เดี๋ยวพาไปดูว่าวันนี้น้องจุของได้เยอะหรือเปล่าไปเลย ข้างหลังนะคะ เวลาที่เปิดนะ มันจะอยู่ตรงนี้ในเก๊ะนะคะ เก๊ะของน้องเขาเล็กๆแบบนี้นะคะ เปิดขึ้นมาเขาจะมีสัญลักษณ์ตัวนี้อยู่นะคะ กดปุ๊บ เนี่ยเปิดข้างหลังได้เลย เสร็จแล้วข้างหลังตัวนี้มันก็จะมีตัวโช้คนะคะ ที่จะช่วยดันขึ้นไปในระดับหนึ่งนะคะ จุของเอาจริงๆ นี่ก็จุของได้ประมาณแบบไซส์รถเก๋งคันหนึ่งเลยนะ จริงๆ ไม่ได้แบบเล็กเลยนะคะ เพราะว่าดูจากข้างนอกเหมือนมันเล็กใช่ไหมจริงๆไม่เล็กเลย เสร็จแล้วเราต้องใส่ตัวนี้เอาไว้เพื่อที่จะต้องเปิดตัวหลังคานั่นเอง และเดี๋ยวจะพาไปดูข้างในว่าน้องสวยน่ารักนั่งได้เยอะไหม ไป มาแล้วสำหรับข้างในนะคะ สีสันนั้นก็ แต่ละคันจะไม่ค่อยซ้ำกัน เพราะว่ามันเล่นกับตัวชุดแต่งของเขานะคะ อย่างคันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว two tone นะคะ สีดำตัดแดงตัวเบาะเป็นเบาะ Recaro นะคะ ดูเป็นสายสปอร์ตสายซิ่ง แต่ความมินิมอลของเขาไม่ได้ซิ่งขนาดนั้นนะ เพราะว่าน้องอย่าลืมว่าแค่เครื่องยนต์ 660 ซีซีนะคะ ตัวเทอร์โบด้วย ก็เทียบเท่ากับอีโคคาร์บ้านเรานะคะ เสร็จแล้วมา วันนี้ออปชันของเขามีอะไรกันบ้างอ๋อลืมบอกไปว่าหลายคนที่แบบเป็นกังวลว่าน้องคันเล็กแบบนี้นะคะ นั่งได้หรือเปล่า สาเนี่ยสูง 160 เป็นผู้หญิงสูง 160 นะ คิดว่าถ้าเป็นผู้ชายที่สูงประมาณสัก 170 หรือ 70 หน่อยๆนั่งได้ แต่ถ้าเกิด
อยู่ๆเสียงก็หายค่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวสาขอไว้เอาละกันนะอ่ะถ้าเป็นผู้ชายนะคะ สูงประมาณ 180 เนี่ยสายคิดว่าเวลาที่ขึ้นลูกระนาดเนี่ย มันน่าจะโดนหัวนะคะ ดังนั้นก็ประมาณสักไม่เกิน 180 ละกันเนาะ แผงคอนโซลนะคะ ก็จะเป็นสีแดงตัดดำรับกับตัวเบาะนะคะ แล้วพรมตารางหมากรุกนั่นก็มาจากญี่ปุ่นเหมือนกัน มีปุ่ม push start ให้แล้วนะคะ เป็นกุญแจ push start นะคะ รุ่นนี้ ส่วนตัวนี้ก็คือปุ่มฉุกเฉินอ่ะแล้วก็แอร์นะคะ ซ้ายขวาแล้วก็มีตรงกลางพวกนี้ให้ ส่วนคอนโซลแอร์นะคะ ตรงนี้ก็มีแดชบอร์ดนิดๆนะคะ ที่แสดงหน้าจอของตัวแอร์นะคะ ตัวแอร์สวยงามนะ ถือว่าสวยงามนะคะ การ detail ของเขา ส่วนตัวคันเกียร์เป็นแบบขั้นบันไดนะคะ แบบนี้เลย เบรกมือเป็นธรรมดานะคะ เนื่องจากว่ายังคงเป็นสไตล์รถซิ่งอยู่อ่ะ แล้วก็อันนี้คือสำหรับเปิดกระจกนะคะ กระจกด้านข้าง อันนี้เอาไว้เปิดตัวหลังคานะคะ แล้วก็ตัวนี้เอาไว้อุ่นเบาะนะคะ เมืองไทยไม่ได้ใช้ เพราะว่าไม่รู้จะไปอุ่นตอนไหนเนาะ อันนั้นก็ไม่ได้ใช้ไป ส่วนตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะ กำมะหยี่หรือว่า Alcantara เองเรียกสวยๆนะคะ เบาะ Recaro ทรงสปอร์ตนะคะ ก็สวยงามนั่งสบายด้วยนะ คือจริงๆแล้วผู้หญิงที่ตัวใหญ่หรือผู้ชายตัวใหญ่เนี่ยก็นั่งได้นะคะ ส่วนพวงมาลัยโมโม่หุ้มหนังนะ ดีไซน์สวยงามดูทีเดียวนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีmultifunction อะไรที่พวงมาลัยนะคะ เป็นแบบปกติเลยล้นๆแบบนี้เลยนะคะ พวงมาลัยยังไม่ใช่ไฟฟ้านะคะ แต่ก็น้ำหนักไม่หนักนะ น้ำหนักเบาพอสมควรอยู่นะคะ สไตล์รถเก๋งปกติเลย วิสัยทัศน์ในการขับขี่ไม่ได้เตี้ยจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าพาไปดูการเปิดประทุนของเจ้าน้อง Copen คันนี้ว่าเป็นยังไงนะคะ
เอาล่ะเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเวลาที่เปิดประทุนน้องเปิดยังไงนะคะ เห็นตรงนี้ปะซ้ายขวาตรงนี้นะคะ ก่อนอื่นเนี่ยอย่าลืมปิดกระจกสองข้างนะคะ ให้หมดเลยนะอ่ะ confirm เสร็จอ่ะกดเลื่อนอันนี้ก่อน ใช่ปะเนี่ย นี่ ซึบ สองข้างทำเหมือนกัน กดปุ๊บคราวนี้ลงไป ตัวนี้ง้างออกมาแค่นี้นะคะ แล้วคราวนี้เราก็จะมากดปุ่มที่แถวกลางนะคะ โดยการง้างขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วกระจกนะคะ ทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเนี่ยมันก็จะลดลงนะคะ จนถึงสุดเลย แล้วหลังจากนั้นนะคะ ตัวด้านท้ายเนี่ยเขาก็จะง้างขึ้นไปนะคะ ฝาท้ายเมื่อกี้แหละที่ไปเปิดนะคะ มันก็จะง้างขึ้นไป เสร็จแล้วตัวหลังคาเนี่ยก็จะ slope ลงไปเพื่อไปเก็บในช่องเก็บสัมภาระเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าไม่ได้กินพื้นที่นะ มันก็เก็บในระดับที่สูงขึ้นมานะคะ แค่นี้เองก็เปิดประทุนเรียบร้อยแล้ว เสียงที่อัดไว้หายแล้วค่ะ ไม่เป็นไรก็ไว้เอาเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวพาไปชม feeling ในการขับขี่กันนะคะ ซึ่งตอนที่สาไปขับเนี่ย อากาศน่าจะประมาณสัก 40-42 องศาได้เลยนะ เรียกว่าร้อนสุดๆเลยละค่ะ โอเค ถามว่าร้อนไหมจริงๆก็ ร้อนเพราะแดดที่มันส่องมาลงบนหัวนะคะ แต่มันไม่ได้ร้อนเพราะลมร้อน เพราะว่ากระจกบานหน้าเนี่ยมันกันตัวลมทำให้ลมเนี่ยมันพัดขึ้นไปเหนือหัวศีรษะของเรา ดังนั้นสิ่งที่เราจะได้รับมันก็จะเป็นแค่ แสงแดดที่มันส่องลงมา แต่ว่าลมร้อนไม่ได้ปะทะที่หน้าเรานะคะ ดังนั้นก็ ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นนะคะ ทนได้ ถ้ายิ่งไปขับแบบชายทะเลนะ คิดว่าน่าจะเป็น feeling ที่ดีกว่านี้นะคะ ชายทะเลรับลมเย็นๆอะไรประมาณนั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวสาจะพา ทดลองเข้าแบบซอกซอยดูเนาะว่ารถเนี่ยมันแบบขับง่ายหรือเปล่านะคะอ่ะแล้วตอนนี้สาก็จะพยายามเข้าซอยระหว่าง สมมุติว่านี่คือซอยละกัน แต่ว่านี่คือรถเอาผาดทั้งสองคันที่จอดอยู่นะคะ มูลค่ารวมก็เกือบ10 ล้านเนาะ2คันรวมกันนะคะ เรียกว่าหลายล้านอยู่อะหลายล้านอยู่นะคะ ช่องจอดเล็กๆนะคะ กับรถประมาณนี้นะคะ ก็ เป็นการทดสอบว่าถ้ามันเป็นซอกซอยเล็กๆเราขับได้ไหมบังคับพวงมาลัยดีหรือเปล่า เอาจริง feeling ในการขับสาว่าพวงมาลัยคือแบบหันซ้ายไปซ้ายหันขวาไปขวา เนื่องจากตัวเล็กมันไม่ใช่ตัวเล็ก <laughs> ตัวรถมันค่อนข้างเล็กนะคะ มันก็เลย control ได้ง่าย ส่วนการออกตัวเนี่ยก็ไม่ได้แบบว่าอืดเลยนะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเครื่องยนต์ของตัว 660 ซีซีนะคะ แต่ว่ามันเป็นเทอร์โบไง มันก็เลยแบบค่อนข้างโอเคอยู่ ส่วนพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยก็ไม่ได้เบา เพราะว่ามันยังไม่ใช่ไฟฟ้าเนาะ feeling
ถามว่าบังคับพวงมาลัยด้วยมือเดียวได้ไหมสบายค่ะ สบายเลยสำหรับผู้หญิงอย่างเรานะคะ ชิลๆอยู่แล้ว ส่วนเวลาที่ปิดประทุนนะคะ ก็กดที่ปุ่มเดิมเลยนะคะ ที่อยู่แถวกลางเมื่อกี้ ปุ่มเดียวเท่านั้นนะคะ ทุกอย่างมันก็ทำงานอัตโนมัติให้เลยแล้ว ถ้าเกิดว่าเราหยุดกดระหว่างทาง ตัวที่มันทำงานอยู่มันก็หยุดไปด้วยนะ ดังนั้นนะคะก็ควรที่จะกดต่อเนื่องให้มันปิดให้สนิทก่อนนะคะ ซึ่งสถานะเดี๋ยวมันจะมีบอกที่หน้าจอ display ก็เหมือนเวลาที่เราปิดประตูไม่สนิทแหละ มันก็มีแจ้งแบบนั้นเหมือนกันนะคะ เป็นอันว่า feeling ในการขับขี่ดีค่ะ ใช้งานได้โอเคเลย